สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณครูธีรพงศ์ ทาต่อยนะครับ จากโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีครับ วันนี้จะพานักเรียนนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับเอกภพอันกว้างไกลนะครับ ซึ่งจะนำเสนอในเรื่องของดาวฤกษ์และอันดับแรกที่เราควรรู้เกี่ยวกับดาวฤกษ์มันก็คือกำเนิดของดาวฤกษ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันมีความสำคัญยังไงกับเราบ้างที่ควรจะรู้ไปครับ ไอ้เจ้าดาวฤกษ์เนี่ยนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ มันไม่มีเลย มันมีก็ต่อเมื่อเอกภพมันเกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่เราเรียกว่าทฤษฎีบิ๊กแบง หลังจากนั้นถึงเกิดเป็นกลุ่มก้อนของแก๊สนะครับต่างๆ แล้วถูกแรงสี่แรงพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงโน้มถ่วง แรงเข้ม แรงอ่อนนะครับ แรงเหล่านี้นะครับมีผลต่อกลุ่มแก๊สพวกนี้ เดิมทีหลังการระเบิดนะครับ มันจะเกิดการกระจายตัวของกลุ่มแก๊สแบบหลวมๆ เราเรียกการกระจายตัวนี้ในชื่อหนึ่งที่น่ารักมากคือเนบิวลา หลังจากนั้นถูกแรงโน้มถ่วงครับ โน้มเอากลุ่มแก๊สพวกนี้เข้ามารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เห็นไหมฮะว่าไอ้เจ้าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันมีมานานแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ไปดูกันครับ วัฏจักรหรือวิธีการเกิดดาวฤกษ์เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยครับ สสารที่หลังจากการระเบิด ถูกแรงโน้มถ่วงกดเป็นความดัน อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ เกิดเป็นดาวฤกษ์ที่เกิดก่อน หลังจากนั้นไอ้เจ้าดาวฤกษ์เนี่ยครับมันเกิดการระเบิดระเบิดยังไงอะเสียงระเบิดมันก็ต้องตูมคุณพระคุณเจ้าฮะหลังจากนั้นก็เกิดเป็นกลุ่มก้อนของแก๊สกระจายตัว แล้วรวมมาอัดกันเข้าด้วยแรงโน้มถ่วง เกิดเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่ และในดาวฤกษ์ดวงใหม่นี้เองครับ มีปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์เกิดขึ้นโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันว่าไอ้ปรากฏการณ์นี้ต่อไปมันเกิดเป็นวิวัฒนาการยังไง เป็นไปตามสไลด์นี้ครับ ถ้าเราเทียบขนาดของมวลต่อเวลา ขนาดของมวลต่อเวลา มวลคือมวลอะไร มวลของดาวฤกษ์นั่นเอง ดาวฤกษ์อันไหนอ่ะก็คือดาวฤกษ์ที่เกิดขึ้นก่อน หรือเราเรียกมันว่า ดาวฤกษ์ก่อนเกิด มาดูครับ ขนาดของมวล ถ้าขนาดของมวลดาวฤกษ์ก่อนเกิด อยู่ที่ 0.08 ถึง 9 เท่าของดวงอาทิตย์ การระเบิดนั้นจะเกิดเป็นกลุ่มก้อนของเนบิวลา แล้วก็จะเกิดดาวฤกษ์คล้ายๆดวงอาทิตย์เราเลยแต่จะเป็นสเปกตรัมสีเหลือง หลังจากนั้นเขาก็จะขยายตัวเป็นดาวฤกษ์สีแดงซึ่งมีอุณหภูมิลดต่ำลง ระยะเวลาผ่านไป ก็จะเห็นว่ามันจะกลายเข้าเป็นสู่เนบิวลาของดาวเคราะห์ เกิดขึ้นได้ด้วยเหตุผลการระเบิดที่ดาวยักษ์แดง ถึงจะกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ หลังจากนั้นภาคจบสุดท้ายของดาวฤกษ์ในวิวัฒนาการเส้นนี้ที่มวลขนาด 0.08 ถึง 9 เท่าของดวงอาทิตย์ ก็จะไปจบอยู่ที่ ดาวแคระขาว ขีเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจำในเส้นทางนี้มันคล้ายคลึงกับดาวฤกษ์ที่อยู่ในระบบสุริยะเราก็คือ มันมีขนาดอยู่เพียงแค่ 0.08 ถึง 9 เท่าของดวงอาทิตย์เท่านั้น แล้ววิวัฒนาการของมันสุดท้ายอยู่ที่ดาวแคระขาว สรุปได้ว่าดวงอาทิตย์ของเราเองภาคจบสุดท้ายของดวงอาทิตย์ก็จะอยู่ที่ดาวแคระขาวนั่นเอง แต่ถ้าขนาดมวลของมันเติบโตขึ้นหรือใหญ่ขึ้นมีขนาดมากขึ้นล่ะ จะเป็นยังไงมาดูครับ ถ้าขนาดของมวล 9 ถึง 25 เท่าของดวงอาทิตย์ แน่นอนเกิดการระเบิดตูม เกิดเป็นเนบิวลาสิ่งที่มันแตกต่างจากมวลเมื่อสักครู่นี้ที่ 0.8 ถึง 9 ถ้าเป็น 9 ถึง 25 มันจะไม่เป็น ดาวฤกษ์ที่เป็นสีเหลืองละแต่มันจะเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและมีแสงเป็นสีฟ้า หากแสงเป็นสีฟ้าบอกอะไรเราแสงบอกว่าอุณหภูมิของเขาสูงขึ้น สีฟ้านะโอเคครับหลังจากนั้นไปต่อกันเลยครับเขาก็จะกลายเป็นดาวยักษ์แดงใหญ่ หลังจากนั้นก็จะเกิดการระเบิดเกิดขึ้นเป็นซูเปอร์โนวา นี่ตามภาพเลยนะจ๊ะ สุดท้ายท้ายสุดหากขนาดมวลอยู่ที่9ถึง25 เท่าของดวงอาทิตย์ ภาคจบของเขาจะเป็นดาวนิวตรอน ข้อควรจำนะขนาดของมวลที่กล่าวถึงนี้ก็คือดาวฤกษ์ก่อนเกิดมวลอยู่ที่9ถึง25 เท่าของดวงอาทิตย์ภาคจบของเขาจะอยู่ที่ดาวนิวตรอน ไปต่อนะเราเดินไปต่อในวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ หากขนาดของมวลมีมากขึ้น มากไปจนถึงขนาด25 เท่า ของดวงอาทิตย์ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเป็นดังนี้ครับเกิดเป็นเนบิวลา หลังจากนั้นเป็นดาวยักษ์สีน้ำเงินแกมขาวที่มีขนาดใหญ่ ขึ้นกว่าเดิมจากมวลขนาด 9 ถึง 25 เท่าของดวงอาทิตย์ หลังจากนั้นเขาก็จะก้าวไปสู่ซูเปอร์โนวา ทันทีเลย แล้วสุดท้ายท้ายสุดของเขาก็จะเกิดเป็นหลุมดำ นั่นหมายความว่าข้อสำคัญของวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ ขึ้นอยู่กับขนาดของมวลของดาวฤกษ์เกิดก่อนด้วย นี่คือข้อควรจำนะครับเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ ไปดูต่อกันเลยครับว่าไอ้เจ้าดาวฤกษ์เนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้จริง แล้วมันสามารถเกิดพลังงานภายในดาวฤกษ์ได้อย่างไร ไปพร้อมๆกันนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับว่าไอ้เจ้าดาวฤกษ์เนี่ยมันมีสีทั้งสีเหลืองบ้างสีฟ้าบ้างสีแดงบ้างสีเหล่านี้นะครับบ่งบอกถึงอุณหภูมิเราในภายใน และสามารถคำนวณหาพลังงานภายในได้ แต่ที่สำคัญก่อนจะไปถึงการคำนวณหาพลังงานมาดูก่อนว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ก็เมื่อนิวเคลียสของธาตุไฮโดรเจนรวมตัวกันกลายเป็นฮีเลียมครับและไอ้เจ้ามวลฮีเลียมสุดท้ายเนี่ย มันมีขนาดของมวลน้อยลง นั่นหมายความว่า ขนาดของมวลที่หายไปมันหายไปเป็นพลังงาน ซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์คนหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ให้สมการมาหนึ่งสมการก็คือ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองหรือใครๆชอบเรียกว่า E เท่ากับ mc square นะครับตัวนี้หมายถึงไอ้เจ้าตัวพลังงานคุณสามารถหาได้จากมวลคูณด้วยความเร็วยกกำลังสอง นะครับสามารถหาได้ใน ดาวฤกษ์ที่อยู่ในเอกภพต่างๆเอ๊ะแล้วมันมีเพียงแค่สมการนี้สมการเดียวหรือไม่ไปดูต่อกันเลยครับว่ามันมีอะไรอีกบ้าง มันมีการเกิดปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นภายในดาวฤกษ์เราเรียกมันว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชั่น ซึ่งสามารถเกิดได้2วิธีดังนี้ครับ วิธีที่1เราเรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ โปรตอนและโปรตอน เป็นปฏิกิริยาการรวมตัวของนิวเคลียสไฮโดรเจน4นิวเคลียส กลายเป็นอนุภาคแอลฟาหรือนิวเคลียสของฮีเลียมนั่นเอง อันนี้เป็นวิธีที่1ตามภาพเลยนะจ๊ะ ไปดูอีกหนึ่งวิธีครับ นั่นก็คือวัฏจักรคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน มีนิวเคลียสของคาร์บอน ไนโตรเจนและออกซิเจนเป็นตัวกลางที่ให้โปรตอน วิ่งเข้าชนจนได้นิวเคลียสของฮีเลียมนั่นเอง นี่ก็คือ 2 วิธี ที่กำเนิดพลังงานของดาวฤกษ์ครับผม นั่นก็คือหัวข้อที่เกิดว่าดาวฤกษ์เกิดขึ้นได้อย่างไรและมีพลังงานได้อย่างไร